ทีนี้เราจะมาพูดถึง horn สาม ซึ่ง horn สาม ชื่อของมันก็ชัดเจนคือเบอร์สาม small forward ดังนั้น point อยู่ที่ไอตัวนี้ ทีนี้ให้เบอร์สามเริ่มวิ่งจากการเล่นไอเวอร์สัน cut ผ่านตัวเบอร์สี่เบอร์ห้าออกมาฝั่งนี้ เบอร์สองไม่ต้องขยับนะ เบอร์สี่ดีดออกรับบอล แล้วก็ให้ point guard pass บอลไปหา ไปพักที่เบอร์สี่เลย ในขณะที่ pass เสร็จปุ๊บให้เบอร์ห้าวิ่งมาจากตรงกลางแล้วให้เบอร์หนึ่งวิ่งผ่านไปที่ขั้นหนึ่งเบอร์ห้านี่จะสกรีนด้านหลังของตัวของเบอร์หนึ่งนะ ตรงนี้ สกรีนเสร็จปุ๊บยืนอยู่นี่แหละ แล้วเบอร์สี่ก็กระแทกลงให้เบอร์หนึ่ง ถ้าเล่นได้ก็เล่น แต่ถ้าเล่นไม่ได้ ให้ถืออยู่ตรงนี้ รอให้ตำแหน่งเป็น point guard ด้านล่างนะ เบอร์หนึ่งอะ เบอร์ห้าหลังจากสกรีนให้เบอร์หนึ่งเสร็จปุ๊บ พอสกรีนเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ที่รับบอล pass ลงเบอร์หนึ่งปุ๊บ เบอร์ห้าเข้ามาสกรีนให้เบอร์สี่ เบอร์สี่ก็ไดเข้ามาอย่างนี้ ถ้าเบอร์หนึ่งเห็นว่ามันจ่ายได้ก็คือจ่ายได้เข้าไปเลย แต่ถ้าไม่ได้จ่ายไม่ได้มีตัวประกบตามมาขวาง ให้เบอร์สี่เนี่ยหยุดอยู่แค่นี้ แล้วหันหน้าไปด้านหลังของคู่ตัวประกบของไอ้เบอร์สามตัวนี้ สกรีนด้านหลังเขา แล้วให้เบอร์สามเนี่ยทะลุเข้ามาตรงนี้ แล้วก็กระแทกให้ นี่แหละ จบขั้นตอนของแผนนี้ เบอร์สามเบอร์สี่ต้องมาสกรีนให้เบอร์สามและเบอร์สามก็เข้าห่วงเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสมมุติว่าเบอร์สามมันเข้ามาแล้ว แล้วเล่นไม่ได้ เข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้เบอร์สองขยับขึ้น เบอร์สามขยับออกแบบนี้ ถ้าเบอร์สี่มันสกรีนเสร็จปุ๊บ มันยังเล่นได้อยู่ มันก็โฉบเข้าไปอีกรอบ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือ pass ออกไปเลย แล้วก็ไปเล่น pick and roll แบบนี้ แล้วก็เข้า